อันดับแรกเนี่ยเราเจอปัญหาในชั้นเรียนเราคือเราสอนออนไลน์ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเด็กปิดกล้อง เด็กไม่ยอมคุยกับเรา เด็กไม่โต้ตอบ สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์
ด้วยพื้นฐานของคุณครูทั้งสามท่านนะคะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ซึ่งก็จะมีการคุยพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับการเรียนการสอนยิ่งในรูปแบบของการเรียนการสอนของสถานการณ์โควิดเนี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ มีปัญหามากๆในการเรียนของออนไลน์ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือ Steam Game Store นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่สามารถเชื่อมโรงเรียนทั้งสามโรงเรียนนี้ได้นะคะ โดยการใช้แนวคิดของ Pay it forward ค่ะ ก็คือรุ่นพี่ทำส่งต่อเจตคตินะคะ ในรูปแบบของเกมส่งต่อรุ่นน้องค่ะ อยู่ในทั้งรูปแบบออนไลน์ แล้วก็ออฟไลน์สามารถเล่นได้ด้วยค่ะ
จริงๆ ตัวนวัตกรรมนี้นะครับ เวลาเราออกแบบวางแผนเนี่ยหัวใจของนวัตกรรมอ่ะไม่ได้เป็นเรื่องของการส่งต่อความรู้ แต่นวัตกรรมเราเน้นการส่งต่อเจตคติที่ดี ต่อการเปลี่ยนแปลงโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง climate change เรื่องของเอ่อสิ่งแวดล้อม เรื่องของความเท่าเทียม เราต้องการให้เด็กส่งต่อเจตคติ ดังนั้นผมเชื่อว่าตัวนวัตกรรมตัวเนี้ย ในทุกๆวิชาสามารถหยิบเอาไปสอนได้
นวัตกรรมของเรานะคะ ที่เราบอกว่ามันเป็นกิจกรรมของ Steam Game Store นะคะ ก็คือเราได้นำเอาคอนเซปต์ของเกมมาใช้ค่ะ นักเรียนเนี่ยจะต้องผ่านด่านภารกิจต่างๆนะคะ เพื่อที่จะสุดท้ายเนี่ยจะสร้างชิ้นงานออกมา การที่เราจะติดตามชิ้นงานของนักเรียนเนี่ยถ้าเป็นแบบออนไลน์นะคะ เราก็จะติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนผ่านตัวของ ไลน์ Chatbot นะคะ แล้วก็ครูกับผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามขั้นตอนกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนผ่านตัวของ ไลน์ Chatbot ได้นะคะสำหรับออฟไลน์นะคะ แบบออฟไลน์เนี่ยก็จะเป็นการที่ครูกับนักเรียนเนี่ยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ติดตามขั้นตอนกระบวนการทำงานของนักเรียนร่วมกันนะคะ
ส่วนที่ยากก็คืออาจจะเป็นเพราะว่านักเรียนสามทั้งทั้งสามโรงเรียนนี้ค่ะจะเป็นค่อนข้างที่จะบริบทต่างกันนะคะ อย่างเช่นโรงเรียนวัดเวฬุวันนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนในเมืองเป็นประถม ส่วนโรงเรียนจอมทองก็จะเป็นโรงเรียนมัธยมที่อยู่ในอำเภอตัวอำเภอนะคะ ส่วนโรงเรียนแม่โถวิทยาคมเนี่ยจะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่อยู่บนดอย เพราะฉะนั้นสามโรงเรียนนี้จะมีบริบทที่ต่างกัน การที่จะรวมนักเรียนสามโรงเรียนเข้าหาด้วยกันช่วงแรกๆก็จะมีความยากนิดนึง แต่เมื่อนักเรียนได้ทลายความความกลัวเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็นักเรียนได้มีการ present ความเป็นบริบทหรือของความเป็นโรงเรียนของตนเอง นักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนทั้งสามโรงเรียนนี้ค่ะ ก็มีความเข้าใจวัฒนธรรมแล้วก็บริบทมากขึ้นค่ะ
จุดเด่นของนวัตกรรมนี้คือการที่ นำห้องเรียนจากหลายๆที่มารวมกัน สิ่งเหล่านี้เราคาดหวังว่าจะส่งต่อไป อาจจะไม่ใช่กระบวนการขั้นตอนตามวิธีการของนวัตกรรมนี้ แต่เราจะเห็นภาพการนำห้องเรียนจากหลายที่เนี่ยมาบูรณาการมาจัดการเรียนการสอนร่วมกัน สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่คาดว่าจะนำไปพัฒนานำไปต่อยอดของการใช้นวัตกรรมนี้ครับ
ในส่วนของการวางแผนกันนะคะ ก็คือในทางทีมเราเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะสำหรับสมาชิกในทีมค่ะ แล้วก็ในส่วนที่มันจะมีบางประเด็นที่เราอ่ะอาจจะยังหาทฤษฎีมารองรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการปรึกษากับโค้ชที่เป็นโค้ชจากทีมงานของ Starfish อะค่ะ ในการปรึกษาเกี่ยวกับ การจัดกิจกรรมเนี่ยเราจะมีทฤษฎีการจัดการเรียนรู้ส่วนไหนที่จะมารองรับสิ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ได้ค่ะ แล้วก็พอเราเอาตัวของนวัตกรรมเนี่ยไปใช้กับนักเรียนเองนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเกิดการเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานภายใต้นวัตกรรมของเราค่ะ
การเปลี่ยนแปลงในตัวครูเนาะสิ่งแรกที่เราเห็นนะ เมื่อก่อนการจัดการเรียนการสอนนะ ถ้าสมมุติเราจะมาจัดการเรียนการสอนออนไลน์เมื่อสองปีสามปีที่แล้วที่ยังไม่มีโควิดอ่ะเราจะจินตนาการภาพไม่ออกเลยว่า จะทำยังไงกับการสอนแบบนี้ หรือว่านวัตกรรมเนี้ยเรามีลักษณะการที่รวมนักเรียนหลายๆระดับทั้งมัธยมปลายทั้งมัธยมต้นประถม แตกต่างกันด้านวัฒนธรรมแตกต่างกันด้านวัยวุฒิ เราจะคิดภาพไม่ออกเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอะภาพห้องเรียนแบบนี้เราคิดภาพไม่ออกเลย จนมาถึงตอนนี้ที่เราทำนวัตกรรม เราเป็นการทลายภาพห้องเรียนแบบเดิมๆห้องเรียนไม่ได้จำกัดแค่ห้องเรียนที่เป็นสี่เหลี่ยมตอนนี้เป็นห้องเรียนที่เปิดกว้าง นักเรียนทุกที่นักเรียนทุกวัยสามารถมารวมตัวกันเรียนรู้สร้างสังคมจำลองได้ ดังนั้นสิ่งที่เปลี่ยนไปคือความเชื่อในความคิดครูครับเราเชื่อว่า ทุกๆการสอนมันเป็นไปได้ครับ